ในเวทีโลกเวทีสากลเนี่ยเขากังวลว่าทหารเมียนมาจะพยายามผลักดันให้เกิดการเลือกตั้งใหญ่
ครับ
ในปีนี้ 2568
ซึ่งก็จะเป็นการเลือกตั้งที่ประเทศในโลกเสรีคงไม่ยอมรับกันใช่ไหมประเทศที่เป็นประชาธิปไตยคงไม่ยอมรับอย่างแน่นอน
ไม่ยอมรับครับ ครับ ใช่เพราะตอนนี้มี forced conscription ในการบังคับการเกณฑ์ทหาร
อืม ครับ
พอบังคับการเกณฑ์ทหารก็มีคนหนีออกนอกประเทศเยอะมีคนพลัดถิ่นภายในประเทศทั้งหมด3ล้านกว่าคน
อืม อืม
และรวมถึง 15.8 ล้านคนได้รับผลกระทบวิ่งไปวิ่งมา
ครับ
ถ้านี่คือข้อมูลนะครับว่าทหารเมียนมาเนี่ยพยายามจะมีกำหนด กฎเกณฑ์ว่าใครสามารถที่จะลงมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งด้วย
อ่า
คุณจะต้องอยู่ในพื้นที่นี้เป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้ต้องไม่หนีไปนั้นต้องไม่เคยร่วมกับกองกำลังต่างๆนานา
ครับ อ่า
คือเหมือนกับรัฐธรรมนูญเหมือนกันการทำประชามติของไทยยังไงก็ไม่ทราบ
ก็คือวางกฎกติกาทั้งหลายเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าชนะเลือกตั้งแน่ๆใช่ไหมครับ
ครับคน นี่แหละฮะนี่คือปัญหาคือว่าเดี๋ยวคนก็มาเลือกตั้งเขามีทั้งหมด50กว่าล้านคน
อืม
อาจจะมามีคนเลือกตั้งประมาณ 2-3 ล้านคนแล้วเขาก็จะบังคับว่าอันนั้นเป็นผลการเลือกตั้งจากประชาชนทั้งโดยส่วนใหญ่ของประเทศ
แต่นั่นก็ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่หลายประเทศในอาเซียน ทำใจว่าจะต้องยอมรับแบบนั้นแล้วนะใช่ไหมครับเพื่ออย่างน้อยมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็บอกได้ว่าอาเซียนผลักดันให้มีการเลือกตั้งแล้วนะใช่ไหม
ครับ การเลือกตั้งน่าจะเป็นอีกส่วนสำคัญส่วนหนึ่งจริงๆในการที่บอกว่าพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมนะในการเลือกผู้แทนของตัวเอง
อืม อ่า อ่า
แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับมันควรจะมีหลายๆข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดระดับความรุนแรง
ใช่ อืมอืม
การพูดคุยการหาทางในการ
การ การปล่อยตัวผู้ที่ถูกจับไปในฐานะเป็นนักโทษการเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับนักโทษการเมืองใช่ครับคือมันต้องมีกระบวนการตรงนั้นมาก่อนที่จะไปถึงการเลือกตั้งมันจะทำให้ผลการเลือกตั้งนั้นมีผลสัมฤทธิ์ขึ้นมาทำให้ได้รับการยอมรับในเวทีระหว่างประเทศ
อืม